สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเช็คไฟรั่วที่ตู้เย็นนะครับนี่ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น ครับตู้เย็น จะมาเช็คนะครับว่ามันรั่วยังไงนะครับ มาดูวิธีเช็คของผมนะครับ ผมสังเกตว่าเวลาจับตู้เย็นเหมือนมีอะไร แป๊บๆนะครับ เหมือนไฟดูดนั่นแหละ ผมจะก็เลยไขควงวัดดูเนี่ย ดูครับเวลาคอมทำงาน หรือบางครั้งมันก็เห็นไฟไหมครับท่านผู้ชมเห็นไฟไหม นี่ครับ ไฟดูดเนี่ยจิ้มตรงไหนก็ดูด เป็นโครงเหล็กครับ นี่ครับ ดูด อันนี้ถ้าเป็นพลาสติกมันก็จะไม่ดูดนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กก็ ดูด อยากรู้ว่าไฟกี่โวลต์เรามาวัดดูกันนะครับ ชั้น3นะครับ ไม่มีสายดินนะครับ ที่หอไม่มีสายดินผมก็เลย ทำนะครับ ผมต่อสายดินนะฮะนี่ครับ สายดินผมต่อไว้นะครับ ต่อไว้ เห็นไหมครับ สายดินนี้ผมต่อใส่น็อตไว้นะครับ ต่อลงไปที่ปูนนะครับ มาต่อมันนี่ครับ มาดูว่ามันจะ ถ้าผมต่อเข้านี่นะครับ มาดูมันเช็คไฟนะครับ ว่ามันจะมีป่ะ สมมุติว่าผม แต่ที่โครงนี้ครับ ให้มันลงดินนะครับ มาดูครับ ไม่มีครับ เห็นไหม ไม่มีไฟเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม พอผมเอาสายไฟออกนะเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะเหมือนมันลงดินไหมครับ ครับ เนี่ย เห็นไหมครับนะ เดี๋ยวผมจะมาต่อ ลงตรงนี้กันนะครับผม ครับ ผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ จากเส้นนี้ครับที่ต่อลงดินมา นี่ครับ190 โวลต์นะครับท่านผู้ชม190 โวลต์นะครับ เพราะว่ามัน สายดินอะ เราต่อไว้ก็คือแก้ปัญหาชั่วคราวครับ เพราะว่า เราอยู่ชั้น3มันไม่มีสายดินนะครับ นี่ครับ190 โวลต์190 โวลต์นะครับ ประมาณ190 โวลต์นะครับ เกือบ200นะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อครับ ผมจะต่อ เอาไขควงขันนี่ครับ นี่ผมจะไขควงขันออกนะครับ เห็นไหม เห็นไหมไขควงขันออกนะครับ เห็นไหมเนี่ยไฟขึ้นนะครับ พอเราแตะปุ๊บจะไม่มีเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมผมจะขันออกนะ ดูนะครับ เรามือไปแตะไม่ได้ครับตอนนี้ ให้มันร่วงมาครับ ร่วงมานะร่วงมาน็อตร่วงมาแล้ว มันก็จะขัน จะเอานี่ใส่นะครับ พอดีไม่มีหางปลานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มันจะขันเลยนะครับ ดูนะ ขันสกรูเข้าไปนะ ไม่มีนะครับ เป็นไงไม่มีละ ลงดินไปละ ลงดินไปละ ไม่มีไฟเลยนะผู้ชม เห็นไหม มันลงดินไปแล้วนะ ยังไง นี่ครับ มาต่อไป แก้ไขชั่วคราวได้นะครับคนที่อยู่หอพัก ไม่มีสายกาว อยู่ชั้นสูงครับ แต่ถ้าใครที่อยู่บ้านนะครับ แนะนำให้ตอกสายกาวนะครับ ประมาณเมตร หรือ120 เซนก็ได้ครับผมเนี่ย ยิ่งลึกยิ่งดี ยิ่งความชื้นยิ่งดีนะครับ มันจะได้ลงกาวสะดวกนะครับผม เดี๋ยวก็จะจัดสายนะครับ โอเค เราตรวจเช็คแล้วไม่มีไฟแล้วนะครับผม ไม่มีไฟแล้ว ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอ ติชมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ